ธรรมชาติไปนี้เลย
มันเลยแต่แต่มันเลย
แต่เดี๋ยวนี้ตัวเดี๋ยวนี้เป็นนี้
มันจะเปลี่ยนที่
ค่ะ
เอามานี่เลย
นี่ต้องต้องกำกี่ชั้นนะคะแบบนี้
จ้าหน่อยนี่คุณเป็นเลี้ยงมาเลยแต่ว่าที่โยก็เป็นตาเพเยอะถือปั้นนะ
คุณเล็กตรงนี้นี่คือนี้ด้วยแต่เดียว
มายังไง
อ๋อตรงสลับหัวสลับหางนะขาวกัน
เราจะมาปีเดินยังมาไหนทำเลยไปเลยว่าไหนว่าจะลงเทไปเลย
คุณเล็กคุณเล็ก
ผมจะไม่หลัง
นี่นี่นี่
โอ้โห
ต้นไม้
โอเคน้อยอะไรเรียนโอ้ไม่ตั้งที่เนาะตั้งน้องเขาต้องตั้งเคยเลยนะแต่ตั้งบดเดี๋ยวจัดจะต้องต้องไม่ต้องล่างแค่ตอนเลยเวทจ่ายต่อตอนไอ้มันเดินในปีแม่เล็กแล้วก็ตัวปีบอยยี่สิบตอนนี้ถึงปีแม่นี่แต่ที่บาทปีเล็กกว่านี้ใช่ไหม
แป้งมันสำปะหลัง
อ๋อทำจากมันสำปะหลัง
น้อย
อะไรไหมเอาแล้วมากบกัน
อ๋อมากบกัน ประกอบกันทำไมคะนี้
อ่ะมันเป็นข้าวลูกอ่ะ
ฮะ
เป็นลูก
เป็นลูกอ๋อเป็นลูกร่องจัน
ช่องจัน
อ๋อ
โอ้ยนี่มาว่าต่างกลุ่มเลยเนี่ย
มันมัน
จะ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 เล่าไปนะ
ไม่นี่เดี๋ยวจะเล่าเลยไม่ค่ะ
เราก็มาวัดเดียวมันจะจ่ายมันจะจ่ายช่อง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 อันนั้น
ได้จ่ายทำได้อยู่บอกช่วยนะจบเลยเนี่ย
เป๊ะเลยเป๊ะเดียว
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งยกแป๊บเดียวอ๋อไม่ใช่ไม่เป็นตัวที่
กินเรากินเรากิน
เอาน้องหยก
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยไปห้องกินข้าว
เอาเลยกินกันนั่นเอง
น้อยกันหมดเลย
ค่ะ
เออตายจะขึ้นเนี่ยขึ้นเดียว
สัญญาณไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตับก่อน
กูย่อย
เสร็จแล้วไปตำปลือต่อ
ได้ไปล้างถ้วยได้ไปล้างถ้วยสิกู
นี่นี่มันมีความร้อนเนอะคะ
ไอ้นี่คือตับไอ้มันใน
ตับมันมันแน่นกับ
ไม่ก็ทำเพื่อเป็นต้อง
ดีเลย
ทำทำปีต้องน้อยทำเพื่อ
เนี่ย
นี่เปลือกมันเลย
โอ้มาเรา
กันไก่ที่เวอร์กันไก่อันที่ดำตั้งอยู่ตรงนั้นเลย
นั่นก็จะตรงนี้ไง
แต่ตรงกลาง
ตรงฝั่งตรงข้ามกันแล้วนะคะ
เราว่าลูกนี่มันคนละฝั่ง
อ๋อ อ๋อจะเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี่อันที่ว่ากัดเดียวเนี่ยเดียวเลยอ่ะ ตังไอ้อันก็เป็น
ตรงนี้คือได้เขาเรียกออฟปะคะ
อันนี้กูว่า
อัดกับนี่อัด
อัดใช่ไหม อ๋อ
อุณหภูมิอยู่ข้างบน อุณหภูมิอยู่ข้างบน
อืม
เหลืองได้แล้วก็อัดปิ่งแล้ว
อ๋อค่ะ
อัดกำอันนี้หมดนะ เดี๋ยวมาตัดแล้วให้เป็นจานได้แล้วก็
เดี๋ยวนะคะ
ซ้ำนี้ปีนะ
ค่ะเหมือนแบบเอาข้าวอัดในพิมพ์
มันมันแน่งมันเลยเลยอ่ะมันมันเรียบมันเรียบมันเรียบเลย
ค่ะ
มันจ่ายได้กี่ครั้งนี่ใบนึง สามครั้ง สามครั้งนะ อ๋อนี่มันตัดมาเรียบร้อยแล้ว กาตัดมาเรียบร้อยแล้ว
อืมเอายกถึงทุ่งๆเนาะ
เราตาเตะไอ้นั่นนิดเดียว
อ๋อนี่เป็นแบบนี้แล้ว
เนี่ยก็เอ๊ะคาดมาเลยนะ
โอเค ตั้งแต่เรามาตัดแต่งเลยนะ
ค่ะ โอเค
อืม นี่เสร็จแล้ว
เอาค่ะ
เอ้ย
น้องผู้ชายออกมาข้างนี้ก็ดูเอาเอา เอาเลย
อ๋อนี่ก็
ไม่มีปัญหาต้นตาล
เออเอา ค่ะ
ปวดหัวกระเตง
ว่าที่จะแบบลุ้มด้วย
อ่านี่นี่ด้วยว่าหนู
อืม สวย
ช่วยช่วยมาช่วยช่วยมา
ค่ะ
โรนเลยแบบนั้น
ถ้าว่าโก้นอนนี่จะมาเบื่อเลย
มันคือ
กระดาษกลางงั้นเลย
เออ
แล้วที่เคี้ยวไม่ช่วยเหรอ
ที่เกี้ยวมันก็ช่วยแหละ
ไม่เคยหาแต่ที่อะแต่ว่า
แต่ว่าผมว่าที่นี่ช่วยว่า
ผมว่าจะเบื่อเลยไปเนี่ย
ช่วยช่วยนั่นเลยหน่วยนี้
ค่ะ
หน้าบ้านก็มาจริงหรอก
เออเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
ช่วย เวลมันอยู่ที่ตรงนู้นกันแหละน้องอยู่ที่ว่า
และไว้พี่ลงพลิกเดี๋ยวที่คะ
เลี้ยงใบ
มันอยู่ที่ว่า
เออช่วยช่วย
อยู่ที่ว่าโบเรียงใบเอง
ค่ะ
ถ้าเรียงใบไปว่าเรียงไงวันนี้มันมันจะเรียดมัน
ค่ะ
มันจะเรียดมันก็เป็นลำดับลำดับลำดับไปถึงพอดูปนี้
ค่ะ
เกี้ยว
ใช่
ถ้ามันก้าวขึ้นมันจะขึ้นที่ก้าวแต่นี้มันขึ้นที่โต
ช่วยช่วยเออผมต้องเลยน้อง
สีเหลืองเลย
มัน